ห้าสี่สามสอง
โอ้โหข่าวเดี๋ยวนี้ทำไมเขียนไม่รู้เรื่อง
โอ้ย จะให้ไปรู้เรื่องได้ยังไงอ่ะหรืออ่านกลับหัว
ก็
ไปตลกข้างนอกเลยไปไปไปเออ
แปะ
อะไร
เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพหนึ่งที่เหมือนเดิม
อ่ารอเดี๋ยวรอเดี๋ยวแหม
อ่า
แหมเจนี่ฟุกนี่ขายดิบขายดีจริง ๆ เลย สงสัยต้องโทรสั่งมาเพิ่มแล้ว
วันไหนไม่กินไม่ได้
อ่า มาแล้วมาแล้วเจนี่ฟุกเจนี่ฟุก
เนี่ ย
เครื่องดื่มสำหรับคงดูแลสุขภาพอย่างลือ <laughs> เดี๋ยวนี้ลือดูแลสุขภาพน่าดูเลยนะ
ก็สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอาเอง
โอ้โห
ฉันก็เลยต้องดูแลสุขภาพนิดนึง
อ่ะ ลี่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 
เฮียแปรงฟันบ้างนะ
โอ้ย
เอา
แปะแปะแปะ
อะไรอาเชก
เฮ้ยฉันไม่ไหวแล้ว ขอเข้าห้องน้ำหน่อย
โอ้โหยรีบไปทางนู้นเลย
ทางไหนอะ
นู่นนู่นนู่นหรือวิ่งผ่านห้องน้ำมาเนี่ยเออ
ทำไมไม่ไม่บอกแต่เมื่อกี้
รีบไปเลยรีบไปอย่ามาเรียราดแถวนี้เนอะ
ไม่ไหวแล้ว
เออ เดี๋ยวเหม็งอ่ะ ไปเลยอ่าโอ้ย
โอ้ยโอ้ยแปะ
อะไร
เจนี่ฟูดแก้ว
อ่าโอเคโอเคโอเค
โอ้โห แล้วไม่สั่งรอเรานั่งอยู่เนี่ย
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
เอาเจนี่ฟูดมาให้คุณเชษฐ์แก้วหนึ่ง
อ่ะโอเค
เออ
โอเค
แล้วเดี๋ยวแก้วของฉันเนี่ยเก็บตังค์รวมกับเชษฐ์เลย
อ่านี่นี่นี่ถ้าแกนั่งก่อนก็ต้องจ่ายบ้างเด็
ล้อเล่น
อ่า
เออ แบ่งกันกินนี่ของมันดี
โอ้ทำไมหน้าตาขมึงทึงขนาดนั้น
โอ้โหไม่ก็มึงถึงได้ยังไงก็ปวดท้องนี่อันฉี่บ่อย รถติดตั้งสองชั่วโมง
ก็สองชั่วโมง
อยู่บนถนนตั้งสองชั่วโมง
อันชี
เออ
ทำอย่างนี้บ่อยไหม
บ่อยเป็นประจำแหละเพราะบ้านฉันอยู่ไกล
โอ้โหนะเชษรู้ไหม
ทำไม
ไอการอั้นฉี่บ่อยๆ และเป็นเวลานานๆเนี่ย
เออ
ระวังเถอะ
ระวังอะไรอะ
ถ้าเกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบขึ้นมาแล้วมันจะยุ่ง
โอ้โถไม่หรอกมั้งเออ แต่ว่ามันเป็นยังไงโลกเนี้ยฉันอยากรู้
ไอโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยนะ
เออ
เออมันเกิดจากอาการที่เราเนี่ยอั้นฉี่เป็นเวลานานๆ
อืม
หรือไม่ก็เชื้อแบคทีเรียเนี่ย
โอ้โห
เข้าไปในกระเพาะปัสสาวะ
เออ
เออ และอาจเกิดอาการกระเพาะปัสสาวะเนี่ยอักเสบเรื้อรังก็ได้
เหรอ
อ้อ
โอ้โห
นี่นี่นี่เหมือนเรื่องที่ฉันจะเล่าให้ฟังนี่ละ
เรื่องอะไรอ่ะ
เป็นเรื่องของคุณชุติยาเอี่ยมประพาส
อืม
หรือว่าพี่แดง
สีแดงของเรา
เออ เมื่อก่อนเนี่ยแกเป็นแคดดี้อยู่สนามกอล์ฟ
อายุเท่าไหร่อะน่ะ
ห้าสิบสอง
โอ้โถแบกถุงก๊อฟไหวแล้วห้าสิบสองเออ
น่าเมื่อก่อนไหวแต่พักหลังไม่ไหว
เออ ทำไมอ่ะ เออเมื่อกี้ก่อนเจนี่ฟูดอะหูชงอยู่นานแล้วเดี๋ยวเอนไซม์ตายหมด
อ๋อ เออ เออ
คุณรู้ไหมเชษฐ์
อืม ทำไม
ว่าสนามกอล์ฟเนี่ยมันกว้างใหญ่ขนาดไหน
รู้ฉันรู้นะ
และพี่แดงเนี่ยแกเป็นแคดดี้อยู่ในนั้น
เออ โอ
แล้วเวลาที่แกปวดฉี่เนี่ย
้
อ่ะ
อืม
แกไม่ยอมไปฉี่
ไม่ชี
เออพอปวดฉี่แกก็อั้นเอา ทนเอา
เออ
เออ แล้วคิดดูว่าน้ำที่แกกินเข้าไปทั้งวันเนี่ย
เออ
มันไม่ได้ระบายออกด้วยการฉี่อ่ะ
อืม
อืม
ก็ไปสะสมเข้าสิ
แล้ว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 
เออ
เอ
เฮ้
อ
แล้วจะไปยากอะไรอ่ะไม่ให้พี่แดงแกไปฉี่ตามผงต้นมงต้นไม้ก็ได้นะ
ย เออ
ก็
เออ
โถ
โอ้โห
พี่แดงแกเป็นผู้หญิง
อ้าวผู้ผู้หญิงฉี่ไม่ได้เหรอ
โอ้ เออ
ไม่ใช่อย่างแปะนี่เออ จะไปยกขาฉี่ตำล้อแม็กได้
ใช่
เออหมาแล้วหมาแล้ว
ฮะ
เออ
เออ นี่
ก็น่าน่ะละ
แล้วประแดงเป็นอย่างนี้เลยอั้นฉี่บ่อยๆอ่ะ
ก็ใช่ไง
โอ้โหแล้วฉันจะเป็นไหมเนี่ยฉันยิ่งอั้นบ่อยด้วยเนี่ยเออ
นี่นี่นี่พอพี่แดงแกอั้นฉี่บ่อยๆนะ
อ่ะ
หนักๆเข้านะ
เออ
แกก็เริ่มฉี่ไม่ออก
ฉี่ไม่ออก
เออ
แล้วเป็นไงทีเนี้ย
พอฉี่ไม่ออกเนี่ยนะ แกก็เกิดอาการตัวบวม
ตัวบวม
เพราะน้ำที่แกกินเข้าไปทั้งวันมันไม่ได้ระบายออกโดยการฉี่
โอ้
อ้อบางทีแกทนไม่ไหว
เออ
แกคิดว่าแกจะต้องฉี่ให้ได้
เออ
แกก็ไปบังคับเบ่งอะ
อืมอืม
เต็มที่
โอ้โห
พอฉี่ออกมาแกก็ต้องตกตะลึง
ตกตะลึงเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ฉี่พี่แดงนะมันมีเลือดผสมออกมาด้วย
เฮ้ย มีเลือดด้วยเหรอเนี่ย
แดงแกก็เลยต้องไปหาหมอตามระเบียบ
โอ้ยาระเบียบพาไป
อย่าแกไปคนเดียวอะสิ
อ้าว ก็ไม่รู้
เออ อาการมันหนักขึ้นแกไปหาหมอ
เออ
หมอก็ฉีดยาแล้วก็ให้ยามากิน แล้วก็สั่งกับพี่แดงว่าต่อไปเนี่ย ห้ามอั้นฉี่โดยเด็ดขาด
โอ้
โอ้โห
โหสั่งขนาดนั้นเชียวเหรอ
อ้า
ถ้าอั้นฉี่ก็เป็นไงอ่ะ
อ้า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 เดี๋ยวก็สั่งไม่ให้อั้นแต่พี่แดงแกทำไม่ได้แกก็เลยไม่หายสักที
โอ้ไม่ทำตามหมอด้วย
อ้าพอแกทำไม่ได้ไม่หายสักที อาการก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ
อืม
หนักถึงขนาดว่าแกเนี่ยนะ บางครั้งเนี่ยนะ วูบโดยไม่รู้ตัว
โอ้ยปัสสาวะเป็นเลือดแล้วยังวูบอีกเหรอเนี่ย
ก็ใช่อะสิ
แล้วก็เป็นไงต่ออ่ะ
หลังจากนั้นพี่แดงแกก็ไปหาหมอ
เออ
และรู้ไหมหมอบอกกับพี่แดงว่าไง
สวัสดีครับ
จะ
จะใช่เปล่าเออ
ทุย หมอบอกว่าพี่แดงเนี่ย เป็นโรคไตระยะแรก
โอ้โห แค่ฉี่ไม่ออกเนี่ย ลามถึงไตเลยเหรอเนี่ย โอ้โห
สุดท้ายพี่แดงก็ต้องลาออกจากงาน
โอ้ยลาออกจากงาน
อุ้ย ก็ใช่อ่ะ
เนี่ยนะ บางครั้งมันก็ต้องเลือกนะ ระหว่างสุขภาพกับงานเนี่ย
เออ
เออ ต้องดูแลสุขภาพไว้ก่อน
อ่ะฮะ
โถ่เอ้ย
พอลาออกจากงานแล้วทีนี้แกก็หันมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเออ
เนี่ยเป็นไง
มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่
ทำไงอ่ะ
ดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้น
เป็นไงต่ออ่ะ
อ้าวฮะหลังจากนั้นอาการของพี่แดงก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ไอ้ตัวบวมที่เคยบวมก็ลดลง
โอ้
ปัสสาวะก็เป็นปกติ
เออ
ไม่มีเลือดออกแล้ว
โอ้ย
ไม่มีเลือด
เออ จนคนทักว่าพี่แดงเนี่ยไปทำอะไรมา เออ หน้าตาสดใส มีเรี่ยวมีแรงอ๋อจนคนแปลกใจกันเลยล่ะ
อื ม โอ้โหคือหายเป็นปกติใช่ไหม
โอ้โห
อ้า
เอาเงี้ยเอาเงี้ยเออว่าแต่ที่เล่ามาเนี่ยป้าแดงแกมีตัวตนจริงหรือเปล่า
อ้าว นี่นึกว่าโธ
เออ
เออ
เหลี่ยม
่
นี่โม้เปล่าโม้เปล่า
มะเนี่ยเหลี่ยมมะเนี่ยเหลี่ยมเหลี่ยม
นึกว่าฉันยกแมกมาหรือไงเนี่ย
เออ
คุณเชษฐ์
เออ เล่าฟังตั้งนานแล้วเนี่ย
พี่แดงเนี่ยมีตัวตนจริง ๆ
ไหนอะอยู่ไหน
ไปดูกันว่าปัจจุบันนี้แกเป็นยังไง นี่ดูดูดู
โอ้โอ้โห
ไอ้ง่าย
ดูหน้าตาแกสดใสเปล่งปลั่งขึ้นเยอะแล้วนะน่ะ โอ้โห คนอายุห้าสิบสองเรียกว่าสามสิบโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยเฮ้ยแกทำยังไงถึงดีขนาดนี้นะฮะ
เออ
ฮะ
ก็ง่ายมาก
เออ
แค่แกปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่
เอ๊ยยังไงอ่ะ
อะแกงดอั้นฉี่โดยเด็ดขาด
โอ้
และก็หันมาออกกำลังกาย
เออ
แล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์
อ่า
เช่น พืชผักผลไม้นี่เป็นต้น
อ๋อ รู้แล้วเป็นอย่างนี้นี่เองเพราะพืชผักผลไม้เนี่ย
อ้า
มันมีวิตามิน มีเกลือแร่
อ่ะ
และแถมยังมีเอนไซม์
ก็เออเอย
เฮ้ยเนี่ยประโยชน์ของมัน
ใช่เลยก็อย่างที่รู้ๆกันนี่ละ
หืม อ่า
ว่าเอนไซม์นี่มีประโยชน์กับร่างกายเราขนาดไหน
ใช่
และถ้าใครที่อยากจะรู้นะ
ยังไง
ก็ลองโทรไปหาข้อมูลดู
โอ้โห ไม่ต้องบอกเฮ้ยผมรู้ก่อนคุณอีก
อ้อว่าเอนไซม์มีประโยชน์ใช่ไหม
อ่ะใช
ใช่ไหม
่ เอ่อแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอเข้าห้องน้ำทีดีกว่า
อ่าฮะอ่าฮะ เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วทำไมอ่ะ
ก็เพิ่งไปเข้ามาจะไปอะไรอีกอะ
หืมก็ฉี่เผื่อพรุ่งนี้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รถติดอีก
เฮ้ย
นะ
รอบคอบ
เออ
เอาเอางั้นฉันฉันฝากด้วยแล้วกันวะเออเออ
โอ้โหอีตาบ้าของใครของมันจะไปก่อนละเออไปเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเออเออ
เอา เอาแล้วบินนะบินเจนี่ฟูดเนี่ยอ้าวอ้าว